สวัสดีครับท่านชาวเน็ตกินให้อ้วนรวยตอนนี้เขากำลังจะ จุดประทัดกันเนาะหนึ่งกล่อง อันนี้โดยทีม หนึ่งหกแปดเก้า
ค่ะ D A I ทีมเราจะรุ่ง
ทีมอะไรนะ
โทรยังโทรไปยัง
D A I Dragon
ดี ไอ ไอ
มียาใจโทรโทรมาหลวงที่ให้ยัง
Agency Infinity
อ๋ออีกที
ไม่ D A I ค่ะ Dragon
โจ้ครับ
Agency
ตรงนี้ไงครับลูก
Infinity
โอเค
มันอยู่ถูกแล้วตรงนั้นถูกแล้ว
เป็นยังไงครับ
โชว์โชว์กรมหลวงชุมพรยังอ่ะพี่ปาดูยัง
อ่า
เหลือใบสุดท้าย
ใบสุดท้ายอยู่กับผมนะจ๊ะ
ไหนเขาถ่ายหน่อย โอ้สาธุสาธุ
นี่
ที่ท่านติดรถอยู่ในอยู่ในในที่
สาธุ
นี่ดูข้างหลังด้วยดูข้างหลังด้วย
อืม
นะ แล้วเราอยู่ในทีม
เอ้ย
ดี เอ ไอ หนึ่งหกแปดเก้านะครับ
เมื่อกี้ไม่มีใครถ่ายติดเลยเหรอ
ไม่ติด
ไม่
แปลกไหม
ขึ้นไปค่ะ
เหรอ
ผมผมถ่ายไม่ติดอันนี้
แล้วทำได้ครั้งเดียวมันเป็น
อันนี้ อันนี้คือเรื่องจริงเลย
มันไม่หวีขนลุก
อ่ะ คือที่เมื่อกี้เฮเดไปไหว้แล้วข้างบนน่ะ เฮเดไปสวดอะไรสักอย่างเนาะ
เดี๋ยวนี้มันมีเรือ
ก็เลยถ่ายไม่ติดก็งงเหมือนกัน
เป็นคำปฏิฐานของท่าน
พี่เดินไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกลับ
พี่จะจุดไหม
โจ้อะไรคนจุด
นู่นมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหนูถือประทัดก่อน
นี่
นี่หน่อย
ให้หนูถือถ่ายรูปก่อน
เว้ยไปดูตัวเลขดูตัวเลข
เลขอะไรเลขอะไร
เลขอะไรดูตัวเลขดูตัวเลขอ่ะเดี๋ยวให้เฮียเดย์เป็นคนแกะ เจ้าระวังมีลูกหลงอยู่นะ
ระวังร้อนนะลูก
จับดีๆนะระวังมือเลย
ระวังมือเอาเอาเอาข้างบนก่อน อ่า
ตุ้ม
ถ้าออกแปดสองก็ฮาเลยนะ
มีสองด้วยผมทายเลยมีสอง
แปดสองฮา แปดสองฮานะเลขลุงนะ
ไม่สองนำหน้า
ออกนี่เฮียเดดังเลยนะเนี่ย
เหรอ เลขรุดลุงนะ
ผมว่าน่าจะมีเลขสองนำหน้า
พ่อพ่อน้ำสองพ่อน้ำสอง
สองทั้งบนทั้งล่างเลยเอา
ไม่มันเป็นเลขลุงเพราะว่าพระอาจารย์เขาบอกลุงเขาจะเกี่ยวกับโชคลาภ
ผมทายว่ามีเลขสอง
มัน มันจะวนเลขลุงอะไร
ทั้งบนทั้งล่าง
ลุงจะดัง
ก็ดูสิเจ็ดเก้าศูนย์ยังออกตั้งเก้า
เออ
อ่า
วนเลขลุงอะไร
ศูนย์นะ
เดี๋ยวผมทายว่ามีเลขสองนะ
จุดตอกย้ำมันเป็นเลขลุงแหละลุงเขาจะมีโชคลาภ
เดี๋ยวคอยดูว่าจะมีเลขสองจริงหรือเปล่า มีสองทั้งบนทั้งล่างเลยสองนำหน้าด้วยงวดหน้าสองนำหน้าแน่นอน
นะ
โอเค
มันจะวนอยู่เลขลุงอะไรพระอาจารย์ก็บอกมันเป็นเลขลุง
งวดไหนไม่รู้ล่ะขอให้ถูกสักงวด
เอาชัดๆ
เอาชัดๆอ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันมีเลขสองไหม แอบ
เป็นเลขลุง
ฮะ
โอ้โห
สองจริงๆด้วยสองทั้งสามตัว
อ้าวคนลุกอ่ะคนลุ
ทะเบียนรถ
โอ้โห
ก กลับด้านกลับ
สองสาม
จำได้
ด้าน
โอ้เลขมีแค่นั้นเองอะ
กลับด้าน โอ้โห
โอ้ยขนลุกอ่ะอาจารย์ขนลุก
เออผมแม่นไหมผมแม่นไหมผมแม่นไหม
สองสามเออแม่นว่ะ
โอ้สองสองสองสามสาม
ต้องเล่นสองสอง
โอ้ยขนลุกอ่ะขอหน่อย
มันอาจจะเบิ้ลนะเพราะว่า
โอ้โห
ขอหน่อย
เพราะว่ามันมันไม่เบิ้ลมาหลายงวดแล้ว
โอ้ ย
มันไม่เบิ้ลมาหลายงวดงวดนี้ต้องเรียก
ใช่ สองสองสามสามสองสาม
โอ้โห
สามสองเลขง่ายๆ
ผมเมื่อกี้ผมบอกว่ามีสองบนล่างมาจริง
ทะเบียนบีเอ็ม ทะเบียนบีเอ็ม
โอ้โหย
ๆโอ้โหแม่นไหมแม่นไหม
ดูดิขนลุกขนลุกขนลุกอ่ะ
แม่นไหมแม่นไหม
ขายบ้านขายรถ
สองสองสามห้าด้วยนะสองสามบวกกันเป็นห้า
โอ้ ผมว่าอย่างน้อยต้องมีสองสองตัวเรารอดทั้งสามเลย
ขนลุกอ่ะ
เลขลุงนะ
โอ้ย
จริงๆเป็นเลขรถรถลุงแหละเพราะว่า
อาจจะจริงวันนี้จัดหน่อยก็ดีนะคะ
เพราะว่าสามกับแปดเลขเดียวกัน
อืม
ของลุงมันเป็นศูนย์แปดแปดสองใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็สาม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 ก็แปดแปด
กะ
เลขเดียวกัน
อ่าเลขแปด
เลขเดียวกันนะครับ
อ่ะเฮงแล้ว
อย่าลืมแปดด้วย
อย่าลืมแปดด้วยอ้าว มาดูคลิปสั้นๆโดยการจุดของเฮียเดนินนาคานะอาจารย์ของเอ่อ
เสียเซียนซื้อทั้งหลาย
เซนซือน้อยทุกคนนะฮะเรียกออกมาแล้วนะนี่
เมื่อกี้มีเสียน้ำตากันด้วยอาจารย์ก็ร้อง
สามกับแปดเลขเดียวกันพี่
ฮะ
รถลุงกับรถผมมันเลขเดียวกัน
จริงเหรอ
รถผมก็สามสอง
เออ
รถลุงก็แปดสอง
เออ
สามกับแปดเลขเดียวกันใครก็รู้
โอ้โห
เอาเอาเก็บมาหรือเปล่าเก็บมาดิใบแดงไม่เก็บมาเหรอเก็บมาดิลูก
เก็บมาดิใส่เป๋าครับ